สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เรามาไขตัวตนของชาวเลขหกกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ตัวเลขเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีทั้ง personal number และ soul number ค่ะมันมาจากการนำวันที่เดือนและก็คศเกิดนะคะ มาบวกรวมกันและถอดเป็นรหัสชีวิต ดังนั้นก่อนที่จะมาฟังรายละเอียดนะคะ ไปถอดรหัสชีวิตของตัวเองกันก่อน ด้วยการชมคลิปนี้ค่ะเราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิด บวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะ แล้วมันจะได้เลขสองหลัก และเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้น เราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะ ดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะ และนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วย ดึงลงมาแล้วใส่ทับ มันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตัวตนของชาวเลขหก ชาวเลขหกก็คือคนที่เกิดวันที่หก สิบห้า แล้วก็ยี่สิบสี่ค่ะ หก สิบห้า ยี่สิบสี่ ของทุกเดือนเลยนะคะ เราเรียกว่าชาวเลขหก เพราะว่านี่คือ personal number ของคุณ คือเลขหกนั่นเอง คนเกิดวันที่หก สิบห้า แล้วยี่สิบสี่นะคะ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นชาวเลขหกค่ะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะก่อนอื่นคือกด subscribe อาจารย์ก่อนนะนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ชาวเลขหก ยิ่งต้องฟังเลยค่ะ เพราะว่านี่อาจจะเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรัก พ่อแม่ญาติพี่น้อง หุ้นส่วนธุรกิจ หรือเพื่อนร่วมงานของคุณ คุณจำเป็นจะต้องรู้จักเขาให้มากขึ้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่บุคลิกลักษณะกันก่อนดีกว่า ชาวเลขหกค่ะกำหนดด้วยดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือเทพีวีนัสเนาะ ดาวศุกร์ก็เลยเป็นเรื่องของความสวยงาม ศิลปะ บันเทิงนะคะ อะไรต่างๆที่เป็นบันเทิงและ entertainment และเป็นเรื่องของศิลปะศิลปินนะคะ คือชาวเลขหกทั้งหมดเลย ทีนี้เลขหก จะตกเสน่ห์ ชาวเลขหกก็เลยเป็นคนที่มีเสน่ห์ดีมากเลยทีเดียวนะคะ มีเสน่ห์ดีไม่ว่าจะออดอ้อนออซ้อหรืออะไรเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีคนหลงเสน่ห์ทั้งนั้นเลย เสน่ห์เหล่านี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่หน้าตานะคะ ไม่จำเป็นต้องหล่อต้องสวยเลย แต่เสน่ห์มันมีจากภายในออกมาเนี่ยนะคะ มีมาตั้งแต่เกิดเลยทีเดียวชาวเลขหกนะคะ แล้วชาวเลขหกมันยังแปลว่าการทำอะไรแบบต่อเนื่องยาวนาน ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เวลาเราคิดถึงเลขหกนะ ให้ท่องเอาไว้เลยว่า ช้าช้าแต่จะสง่างามดีนะคะ เพราะว่าชาวเลขหกเนี่ยค่ะทำอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไปต่อเนื่อง ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันเป็นเรื่องของการสวยงามสง่างาม แล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้อย่างดีมากทีเดียวค่ะ ชาวเลขหกจะรักสวยรักงาม จะติสหน่อยนะคะ มีความ modern มีความเป็นศิลปินนะคะ ถ้าเราไม่ค่อยเข้าใจชาวเลขหกให้ยกประโยชน์ให้เขาว่า อ๋อ เขาเป็นติสอะนะคะ เขาเป็น artist ไง เราก็เลยอาจจะเข้าไม่ถึงเขา เขาคิดอะไรก็ไม่รู้ที่ ที่มันดูแปลก ที่มันดูแหวกแนว หรือว่า modern ทันสมัยนะคะ อันนั้นแหละเป็นชาวเลขหกทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ ชาวเลขหกอาจจะใช้ชีวิตเออระเหยก็ได้นะ ดื่มกาแฟตื่นเช้ามามองท้องฟ้า เห็นฟ้าสวย เห็นอะไรเหล่านี้ แล้วก็ไม่ทำอะไรก็ได้ แต่วันหนึ่งเขาอาจจะเขียนเพลงจบวาดรูปได้เก่งแล้วขายได้เป็นแสนเป็นล้านอะไรเหล่านี้ อันนี้แหละคือ ข้อดีของชาวเลขหกเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วชาวเลขหกจะทำงานอะไรนะคะ ศิลปินทุกสาขาอาชีพค่ะ ไม่ว่าเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังได้หมดเลย ตั้งแต่จะเป็นนักร้องนักแสดงนักแต่งเพลงนะคะ การละครนะคะ ทุกอย่างเป็นผู้กำกับก็ได้ จะเป็นนักแสดงเองก็ได้ เป็นนายแบบนางแบบ มีหัว create ทั้งหลายนะคะ ความเป็นศิลปะศิลปิน entertain ทั้งหลายเนี่ย เหมาะกับชาวเลขหกอย่างยิ่ง แล้วถ้าจะเปิดธุรกิจ ธุรกิจเหล่านั้นก็ควรจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการ entertain การให้ความสุข การจัดอีเวนต์ การจัดงานแต่งงานนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ความรักความสุขนะคะ ถ้าคุณได้ฟังเลขสอง คุณก็จะรู้ เอ๊ะ เลขสองก็แปลว่าสวยงามไงนะคะ แต่มันต่างกัน เลขสองจะอยู่แต่เบื้องหลัง ไม่ชอบอยู่เบื้องหน้า แต่เลขหกได้ทุกอย่างเลยค่ะ อยู่เบื้องหน้าได้ก็ดี พอเบื้องหน้าเบื่อแล้วกลับมาอยู่เบื้องหลังอะไรเหล่านี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะ ชาวเลขหกจะชอบใช้ชีวิตหรือทำงานอยู่บนความฟุ้งเฟ้อเพ้อฝันและจินตนาการ พวกนี้จะโลกสวยมากเลยทีเดียวนะคะ ใครรู้ตัวเป็นชาวเลขหกนะคะ ก็อย่าหันโลกสวยมากนัก อยู่กับความเป็นจริงปัจจุบันบ้าง เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้คุณสำเร็จช้านั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินของชาวเลขหกเรียกว่าตกตกหล่นหล่น เงินหาง่ายนะคะ เงินมาพร้อมกับความสวยความงาม เงินมาพร้อมกับเสน่ห์และศิลปะ เพราะฉะนั้นเงินยิ่งจะได้มาจากศิลปะบันเทิงอะไรเหล่านี้นะ ได้เยอะ แต่ สุรุ่ยสุร่าย ฟุ่มเฟือย ฟุ้งเฟ้อ มันก็เลยหมดไปมีเหมือนมีรูรั่ว พวกเลขหกเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามีรูรั่วทางด้านการเงิน เงินไม่รู้หายไปไหนหมดได้เงินมาก้อนหนึ่งอะแป๊บเดียวหายหมดแล้วนะคะจำเป็นต้องหาใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บนะคะดังนั้นถ้าเราเป็นเพื่อนของชาวเลขหกจำเป็นต้องช่วยเขาเก็บเงินด้วยจำเป็นต้องเตือนสติเขาด้วยไม่อย่างนั้นเงินหมดโดยไม่รู้ตัวค่ะส่วนในเรื่องของความรักชาวเลขหกเนี่ยค่ะถ้าจะครองคู่อยู่กินกับใครต้องคบกันนานอาจจะคบกันตั้งแต่เป็นเพื่อนเป็นพี่จนมาเป็นคนรักคบกันนานเก้าปีสิบปีแล้วในที่สุดค่อยดำเนินคบกันอีกเป็นแฟนกันแล้วก็คบกันอีกหลายปีกว่าจะแต่งงานกัน ถ้าคบกันปุ๊บปั๊บ แล้วก็เป็นแฟนกันเลยเนี่ยนะคะไม่ยืดชาวเลขหกจะไม่เป็นแบบนั้นคือถ้าคบปุ๊บปั๊บแปลว่าคบแบบฉาบฉวยเนี่ยเดี๋ยวก็เลิกค่ะนะคะมีรูรั่วในเรื่องของความรักอยู่ตลอดเช่นเดียวกันยกเว้นว่าคนที่รู้จักรู้ใจกันมานานๆอะไรเหล่านี้นะคะมันก็เลยจะรู้ทั้งข้อดีข้อเสียอย่างเงี้ยก็ถึงจะอยู่กันได้ยืดเยื้อยาวนานนะคะความรักของชาวเลขหกเป็นความรักแบบสวยงามอะค่ะอยู่ในโลกของจินตนาการอยู่ตลอดเวลาเลยใส่แว่นตาสีชมพูนะคะพอมีความเป็นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่รับไม่ได้อาจจะเลิกเมื่อนั้นก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นคู่ของชาวเลขหกเนี่ยจำเป็นต้องคอยดึงสติชาวเลขหกเอาไว้เสมอถึงจะเป็นคู่ที่แท้จริงค่ะนะคะสุขภาพของชาวเลขหกชาวเลขหกค่ะไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากมายเป็นเล็กเป็นน้อยเล็กๆน้อยๆแต่อาจจะบ่อยครั้งนะคะส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของจิตใจ จิตใจอารมณ์ไม่ค่อยคงที่นะคะแล้วก็เลยทำให้มีการเหวี่ยงการวีนเลยทำให้มีปัญหาทางด้านอารมณ์ซะมากกว่านะคะทีนี้ถ้าถามว่าแล้วชาวเลขหกเนี่ยต้องระวังโรคอะไรจริงๆแล้วโรคไม่ต้องระวังค่ะแต่ระวังว่าตัวเองไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองไม่อ้วนก็จะกินยาลดความอ้วนสวยอยู่แล้วก็อาจจะไปทำไปกรีดไปเจาะไปผ่าไปฉีดให้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นอะไรเหล่านี้นะคะแล้วถ้าชาวเลขหกได้ทำแล้วได้เจ็บตัวกรีดเจาะผ่าแล้วนะคะจะไม่ใช่ครั้งเดียวซ้ำแล้วซ้ำอีกทำแล้วทำอีกอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าไม่พอใจในสิ่งที่มีนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าจะถามว่า โชคลาภมีไหม ชาวเลขหกเนี่ย พรสวรรค์ทางด้านรูปร่างหน้าตาหรือพรสวรรค์ทางด้านศิลปะบันเทิงการแสดงมันติดตัวมามันเลยทำให้เกิดโชคลาภได้ง่ายนะคะโชคลาภของคุณมาจากความสวยความงามก็ได้โชคลาภมาจากพรสวรรค์ส่วนตัวนะคะที่มีแบบมีคนเห็นชัดมีความโดดเด่นแล้วก็ได้มาเป็นเงินเป็นทองเรียกโชคเรียกลาภให้ตัวเองนะคะเหมือนดาราที่ดังชั่วข้ามคืนแล้ว ได้เงินดีอะค่ะ ปีนั้นทั้งปีกอบโกยได้เงินไม่รู้แปดหลักสิบหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นโชคลาภของชาวเลขหกนะคะทำบุญอะไรดี ชาวเลขหกค่ะ สิ่งที่ดีๆที่จะถูกโฉลกกับคุณก็คือทำของสวยๆงามๆไปถวายพระ อย่างเช่นมีพระประธานในโบสถ์แล้วยังไม่มีผ้าห่มจีวรนะคะ ถ้าชาวเลขอื่นอาจจะซื้อจีวรธรรมดาห่มผ้าพระประธาน ชาวเลขหกจะต้องถักด้วยคริสตัล จะต้องมีการประดิษฐ์ประดอยสวยงามเวอร์วังอลังการ อันนี้คือชาวเลขหกต้องทำของสวย หรือเอาดอกไม้จัดดอกไม้ไปถวายหน้าพระ ถวายมาลัยดอกมะลิหอมหอมมีกลิ่นหอมนะคะ สวยด้วยหอมด้วยจะเหมาะกับชาวเลขหกค่ะนะคะ ส่วนจะไปมูวัดไหนเนี่ยนะคะ ชาวเลขหกก็ต้องวัดสวย วัดสวยงามวิจิตรอลังการนะคะอาอาจจะเป็นวัดที่เชียงราย วัดที่นั่นที่นี่ที่มีความสวยงามวิจิตรอลังการเนี่ยค่ะจะยิ่งถูกโฉลก หรือคุณสมทบทุนทำให้มันสวยงามขึ้น ก็เป็นไปได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ชาวเลขหกแล้วอยากจะซื้อของขวัญให้ชาวเลขหกเนี่ยนะคะ ของสวยไม่ต้องละ เขาซื้อเองจะถูกใจกว่านะคะ เราต้องให้ปัญญาแก่ชาวเลขหกค่ะนะคะ หรือช่วยเขาเก็บตังค์ซื้ออะไรที่เกี่ยวกับการเก็บออมให้เขานะคะ หรือซื้อคอร์สเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยวางการสร้างแรงบันดาลใจอะไรเหล่านี้ให้กับชาวเลขหกจะดีกว่าค่ะนะคะ ถ้าชาวเลขหกเป็นญาติพี่น้องของเราเราก็ควรจะต้องซื้อคอร์สเรียนนี่แหละให้เขาจะดีที่สุดเลยนะคะเอาละค่ะทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับชาวเลขหกชาวเลขหกถูกโฉลกกับใครรู้ไหมคะให้ท่องไว้แบบนี้สาม หก เก้าเป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นชาวเลขหกก็จะถูกโฉลกกับเลขสามเลขหกแล้วก็เลขเก้าและไม่ถูกโฉลกกับเลขห้าตัวเดียวเท่านั้นค่ะนะคะดังนั้นจริงๆแล้วคนอื่นๆเนี่ยถือว่าถูกโฉลกกับชาวเลขหกไม่มากก็น้อยเนาะยกเว้นแต่ชาวเลขห้าซึ่งไม่ควรทำอะไรร่วมด้วยเท่านั้นเองค่ะนะคะทั้งหมดนี้เป็นตัวตนของชาวเลขหกนะคะถ้าคุณไม่ใช่ชาวเลขหกคุณก็จะได้ร่วงรู้แล้วล่ะว่าชาวเลขหกเป็นอย่างไรนะคะและถ้าคุณเป็นชาวเลขหกอันนี้ก็ถือว่ามีรายละเอียดเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับตัวคุณให้คุณได้รับรู้นะคะติดตามอาจารย์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขให้ทุกท่านได้รับรู้ในตัวตนของแต่ละหมายเลขกันค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ